สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พบกันอีกแล้วกับเช้าบรรยากาศที่สดชื่นและแจ่มใส
พ้อกันอีกแล้วพ้อกันอีกแล้ว
นะครับพี่น้อง ภารกิจเก่าครับพี่น้องครับ ตามไปดูวันนี้
<laughs>
สิพาพี่น้องครับพยายามรอบน้ำกันนะครับตอน
เหมือนเดิม <laughs>
เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ หมู่บ้านนี่ได้เจ็ดตัวปลาคอใหญ่
กับปลาดุกใหญ่อีก
กับปลาดุกใหญ่นะครั้บมื้อนี้เฮามาลุ้นกันว่าสิได้ยักโต
โอ ยทั้งปลาสูตร เตรียมละพี่น้องเตรียมถุงละเตรียมถุงละ
นะครับพี่น้อง เตรียมยังมื้อนี้โอ้มื้อนี้เตรียมถุงใหม่เลย
เตรียมถุงไหม
โอ้หมานบ่เนาะมื้อนี้ได้ถุงใหม่ไปนะครับถ้าพ่อใหญ่อยู่
<laughs> จ้ะ
ถ้าพ่อใหญ่อยู่ครับพี่น้องตอนนี้เพราะว่าแจ้งแล้ว ลูกว่าให้มากินกาแฟพี่ได้แต่ว่าหางบ่มา
บ่มาแต่ว่าเสียงหมาฆ่ากันแล้ว
บ่มา โอ้ยมาขากันแล้วแสดงว่าตื่นแล้วโอ้หมู่บ้านนี้พ่อบ่ได้ไปเฮ็ดงานเอารอบลงไปใส่อีกแต่ว่าถามบางคำว่า
เสียงหมาฆ่ากันแล้วตื่นแล้ว
ซุ่มใส่ก็ใส่ซุ่มบ่ใส่ก็ได้เอาขึ้นมาว่าซั่น้
โอ เพราะว่าน้ำมันขึ้นเรื่อยๆเนาะน้ำมันขึ้นเรื่อยๆ
น้ำมันขึ้นเรื่อยๆนะครับเอามื้อนี้เฮามาลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาสิได้จักโตว่าอีพ่อโต้งแม่ลำเภาสิได้จักโตอาจารย์ใต้สิได้จักโตรอบอาจารย์ใต้สิเข้าบ่มื้อนี้มาลุ้นกันนะครับพี่น้อง
จ้ะ <laughs> ขาดกี่กระเทอะใส่ไปนี่
บ่บ่เมื่อคืนเมื่อคืนนี่รูปหัวให้กันนะรูปหัวให้กันรูปหัวแล้ว
<laughs> ลืมหัวแล้วนะตามไปดูพี่น้อง
ตามไปดูครับพี่น้องครับ มาแล้วเสียงรถมาแล้วเสียงรถมาแล้วพ่อใหญ่มาแล้วถามพ่อดูพ่อกินกาแฟไป
ได้แล้ว
ได้ได้ได้ดูเอาถุงมานำกินแล้วว่าท่านอ้าวเดินทางพี่น้องโอ้ยด้วยยานพาหนะวันนี้ไปสามคนซาเล้งครับพี่น้องซาเล้งซาเล้งไป
พ่อกินกาแฟไปนี่
เออเดี๋ยวมีห้องนั่งหันเตะ
แม่นละเนาะ
โอ้แต่แต่แต่โอ้ยก้าวขาบ่ขึ้น
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
โอ้ยเนาะยับแม่นลมพี่น้องเอ้ยเอาเดินทาง เอ้ยมาใส่เสื้อมาใส่เสื้อสีแซมพูแอมแลมได้ไหม เออเอาพี่น้อง
<laughs> วิ่งแล้วเห็นไก่
เอาไปพ่อกันอยู่หมองรอบพี่น้องเฮา มาถึงไปที่เรียบร้อยพี่น้องลงไหมแม่ <laughs> พ่อตากับมายามรอบเพื่อกันบ่ โอ้พ่อตามายามเบ็ดโอ้อะ
แลมโบ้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 
อ้าวบ้านนี้พี่น้องมาลุ้นน้ำกันมื้อนี้
บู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 
เอ้ยไปพอมาถึงเป็นที่เรียบร้อยไปยังเดิน
บูบู บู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 ไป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 เดิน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 
เอาลงน้ำมาแล้วพี่น้องบ้านนี้ มาลุ้นกัน นี่นี่ก็พอฟอดนี่ก็พอฟอดฟอดปลาสลิด โอ้ฟอดปลาสลิดที่พ่อเป็นแนวนี่ โอ้ฟอดปลาสลิดพี่น้อง จันเฮามันบ่พอนี่ โอ้บ่มีหันมีห้อยลันอยู่พี่น้องมื้อนี้ โอ้ อิหยังไว้นี่นี่ อูเบ็ดตาติ อืม ได้บ่ตา โอ้ตามาว่าแต่ <laughs> คือกันบ่ซั่นเนาะ แบบกัน พุ่นรอบอยู่พุ่นได้พอ นี่ก็มีบ่ เอาหาเบิ่งหาดูหาดู หืม คือก็เรามองดิ อืมพอพอพอตาใส่เบ็ดเอาปลาหยังครับนี่ โอ้ปลาคอปลานี่นะพ่อท่าน ท่านถือไป
ใส่เงี้ยหยังพ่อ
ฮะ ใส่ใส่เงี้ยหยังครับนี่ ใส่เงี้ยขี้เดือนโอ้ เขาก็ยามเอามันหมานเด้อตา อืม หลังนี้มาพอว่านได้ปลาดุก โอ้พี่พี่
วันหลังนี่เราได้บรรลุ
ปลาลูก
โอ้วันนี้แปลนเป่าเลย
วันนี้ไม่มีอะไรเลย
วันนี้เอาไปอ้ย่างพวกวู้ป่าถึงเราตาเนี่ย
โอ ปลาถึกตาตาโอ้ปลาปลา
มันจะหลุดมันจะหลุด
ปลาถึกเบ็ดพอตา
ป่าถึงเบ็ดแล้ว
นั่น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  อืมไป
มาไปตั้งที่เขา
เดินทางแล้วพี่น้องบาทนี่ พอกับลูก ไปไปไปแล้วบาทนี่ ยามมาก เขาก็ได้หลังหนึ่งหลังสองหลังท่านนี่มีหยังอยู่พี่น้อง ท่านนี่มีหยังอยู่ ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับวันนี้ เอาหยังเนาะกันพอกับลูก อืม
มัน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 ที่ตัวมันเลยก็
เราเราอยู่แถวนี้พ่อพ่อเอาไปใส่ใส่ครับ จังว่าพ่อพ่อพ่อย้ายไปใส่ทั้งไหน โอ้ย้ายไปทั้งพุ่นโอ้ยป่าบอนพี่น้องเลย อยู่กลางหนองป่าป่าบอนปุ้ย คัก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  ครับพี่น้องเราดูบรรยากาศตอนเช้าๆที่เก่าเวลาเดิมณบ้านแพง อืม แถวนี้กู้ออกเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้กู้ออกเบิดแล้วเพราะว่า ดินหยดลงใส่ ครับ ให้พอลงไปยามเบิ่ง จันกับบ่ลันพ่อน้องมื้อนี้เขียดอีคิกบ่มาเต้นต่ำบ่เหรอ <laughs> เขียดอีคิกบ่มาเต้น รอบบ่พ่อรอบพ่อ มีหยังบ่พ่อ บ่มีหยังพี่น้องมื้อนี้ อืม
ตัวนั้นลัน
เฮ้ยตัวนั้นลั่นบ่ ลั่นบ่พอเนี่ย ลั่นคือถ่วมบ่ซั่น
มันจะว่าลันคือลันถ่วมถ่วมซะนะ
เอาลั่นแบบถ่วมๆกลุกลุก โอ้ลั่นซื่อๆลั่นแบบถ่วมๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าปลาน้อยกำลังบึบบับบึบบับบึบบับอยู่
ลันแบบถ่วมถ่วม
เอ้ย
ว่าป่าป่าป่าเห่าเห่าพุ่นนะ
นี่แม่นปลาห่าวปลาห่าว อืมฝนสิตกว่าซั่นที่พ่อว่า
เออ
โอ้ ปลาบึบบับบึบบับอยู่พี่น้องเลย อืม เอาใส่ไฟพอมันลั่นซื่อๆบ่ ลั่นซื่อๆ น้ำท่วมจันพี่น้องแต่ว่าหลังนี่ลั่น
ลันแต่ว่าน้ำท่วมว้าย
เปิดดิพ่อ มีหยังบ่พ่อ
บ่มีหยังแต่ว่าน้ำท่วมจันน่ะ
บ่มีเอ้า โอ้น้ำท่วมจันไล่ไล่ขาเกียดหลุดบ่จาก
อืม
โอ้โอ้เอาใส่ไว้ซะนะใส่ไว้คือเก่า
หนัก
โอ้ย สะอ่อนได้จันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สะอ่อนได้จันนี่เหลือ <laughs> เอาเอาได้จันเอา มาถือกันง่ายมันลั่นเอาเองพี่น้อง รอบพอดีว่าโอ้โห เขาแล้วเขาอีกแล้ว โอ้โห ริ้วพังเลยพี่น้อง
อยู่พังเลย
ป้า ตัวนี้มันเขาที่เว้นเหมือนพอจะมาดังเบิด
จัวด่างเบิด
เมียน เมียนตะเวนพุ่นละ
อื
จนมันจัวด่างเบิดจัวเข่าข้างใน
ม ตัว แข็งตัวแข็งแล้ว จกจกจกเอาก็ได้โอ้โหจกแก้ก้นเลยโอ้ใส่ถุงไม้เลยมือนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ยำถุงไหมมา
อืมยำถุงมา
โอ้
ป้าตัวนั้นตัวหัวด่างใส่แล้วว่าเข่าตัวเว้นคือว่าล่ะเนาะ
อืม
เมียน
ตัวด่างเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บัดได้แท้มันหาซุปไปเนี่ยนี่ก็เขา
เจิมถุงกระเจียวให้แม่แล้วพ่อเลยแม่ล่ะเนาะ
เอาเจิมถุงให้แม่ยาเผาแล้วโอ้
โอ้ตาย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 
ว้าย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 
ตายตายตายโอ้ย
กำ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 อย่าหยอกอย่าหยอกว่าไม่แนวหยอก เอา
ตัวนี้ว่าเป็นตะห้ยอกหัวเลือดบ่ล่ะ
โอ เอา
ทั้งที่ว่าเขา
เออจังสี่บัดเขาเพราะแต่นี่พ่อว่าบัดสีเขา
เออบ่เป็นตะเข่าได้หลังนี่ซื่อๆอยู่
อืมเอาไปทั้งโคกกับเขาทั้งคันสีเขานี่ไหม
เออ
โอ้ย
หลังนี่บ่เป็นตะเข่าจังเม็ดเด้อ
อ่ะ สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่ได้ตื่นเจ้าบ่ได้ตื่นเต้นแม่ซื่อๆอยู่
โอ้ ยวันบ่มีป่าเขา
โอ้ยจับขึ้นมาซื่อๆอยู่แบบว่าบ่มีอีหยัง
อืม บ่มีแห้งสีเต้นแล้ว
อื
โอ
ม้
เอาใส่จังซี่อ่ะ
เป็นยังไง
โอ้ยเอาไปเบิ่งหลังอื่นเอาได้สองแล้วพี่น้องแหกมันแล้วแหกมันแล้วได้สอง
สองแล้วสองแล้ว
อันนี้ก็จันเจ้าของพี่น้องหลังนี่บ่ลั่นหลังนั้นลั่นดิพ่อ โอ้หลังนี่ลั่นมาท่านพี่น้อง แต่เกาขันลั่นขันบ่เป็นเฉียดที่ชิกกับปลาท่านละ
เสียงปวดแปด
ปลาอย่างพ่อ
โอ้
ปาด
ห้าตัว
ห้าตัว
หาตัว ปาด
เข้าไปได้ห้าตัวพี่น้องไอ้ปากกาตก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 น้ำตกน้ำตกน้ำ
โอ้ ห้าตัว
เข้าหลังเดียวห้าตัวปากกาเอานี่ไหม โอ้โทษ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 
โอ้ยมันยังคิด
แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเลย
มื่อนั้น
คิดแปด
เมื่อนั้นสิบแปด
มื่อนั้นเขารอบสิบแปดมื่อนี้เขา
ว่าแต่ว่าก็อันเขาเขารอบสิบแปดตัวบ่เป็นเรื่องแปลกแต่ว่าจันนี่ไหม
อันเขาพร้อมกันแบบไหนมันยังบ่ไรบ่ทันลันเตี้ย
จังหวะจังบ่ลันอันตันกันไว้นี่ดิ เอ้าใส่ถุงไหม ห้าตัวพี่น้องจันเขาหลังเดียวห้าตัวเบ้อเว้ย โอ้ยขันเป็นปลาคอนี่ดิส้มขึ้นไปแล้วนี่
แน่
หาบันนี้เนาะ
ครับโอ้ย
แต่ว่าเขาคูมันก็เขาอยู่แล้ว
อืมเขาคู่มันก็เคยเขาอยู่
มันเข้าพร้อมกันเดี๋ยวคือตัวนึงเข้าไปแล้วมัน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 บ่ทันได้อัน
มันต้องถือเสือกลั่นลัดกันโอ้โอ้โอ้เอาไป
บ่ทันได้ถึกเสีย แต่ว่าอันนี้อันนี้ก็สิเข้าไปเพิ่นตัวน้อยเนาะเพิ่นเข้าไปเพิ่นก็บ่ทันได้ไปถึงไล่
อาจจะอยากว่าสันนี่พอวะ
เขาไปก็สิบ่เล่นนะ
บ่แล่นน่ะนะคือค่อยเข้าไปมาเข้ามาเร็วๆกู
อืม อืม
กูบ่ทันได้ลั่นไล่เด้นี่เพิ่งเข้ามาก็สิว่าจ้ะ
อืม โอ้ ผักบุ้งพี่น้องกำลังยืดน้ำไปอีกแล้วโอ้ไม่ใช่พ่อยังจะอ่อนอยู่ผักบุ้งพี่น้อง
สอนก่อนมักบุ้งยังไง
โอ้ ไป แล้วไปพ่อ
บัว
โอ้ใส่ยาก ไล่เราใส่ยาก
ตั้งอะไรไว้อ่อน
อืมเอารุ่นไปเรื่อยๆพี่น้องยังอีกอยู่หลายหลังอยู่นะครับรุ่นน้ำกันยามน้ำกันครับพี่น้องมือนี้ รอผมครับพี่น้องรอผมครับเป็นได้ครับมือนี้รอผมเป็นได้พ่อ บ่มีโอ้ย
บ่มี
โอ้ยขายหน้าขายตาได้ว่ารอผมนี่โอ้ย ฮะบ่เขาก็เอาไว้หันละมองเก้าหันละ ของพ่ออยู่หันหลังหนึ่งมันบ่
หันเดินลังนึงโอ้เอาไป
โอ้เอาเอาพ่อเราออกแล้ว
โอ้เอาไปมองมันถือมองนึงหันดิ
อืมโอ้ยายไปก็ถือกเลย นี่นอนกันนะ
ย้ายออกจากเทียงนั่น
ว้านกเจ้า บินพาภาพไปแล้วคุณ ได้รุ่นขนาดพี่น้องเลยแต่ละหลังนี่ อืม ฮะ
อันนี้ท่วมอันนี้ท่วม
อันนี้ท่วม
ท่วมปอดปอดเลย
โอ้คำเป็นเขากระตายแล้วพี่น้องเลย
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
เทิดบ่ข่อย
มันจะบ่หอยหน่อยนึง
โอ้วันบนได้หลายตัวอยู่ได้
โอ้หมู่บ้านเพิ่นได้ตัวนึงนี่หลังนี่เนาะ
แม่น
โอ้บ้านเพิ่นได้ตัวนึงหลังนี่
อืม
อืม เหลืออีกอยู่สองหลังครับพี่น้องของผม โอ้ไปลุ้นด้วยกัน สองหลังนี่เนาะพ่อน้องของผมเหลืออยู่นี่เนาะ
จังหวะ
แน่คือว่าจังหมู่บ้านมันพ่อย้ำมันนี่หรือ นี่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  เพราะเขาเราว่ามันบ่เปียกขามันขามันเขามันรอบสิเปียก
มันหลามันบ่ดี
มันละ
โอ้มันล่ามันบ่ดิ้นมาแต่นี้พ่อว่าบ่ได้แท้เพิ่นบ่มีโอ้ย
นี่เพิ่น
ตัวกันเด้อ <laughs> วันเพิ่นล่าบ่แม่นพี่น้องเพิ่นบ่มี
เอาลูกคอก ปลาขอลูกคอกปลาขอลูกคอก
อืม
เป็นหมูเลยคุณ
โอ้
ปลาขอลูกคอกคุณมามุมา
เอาเข้าลูกคอกโอ้
หลังมันมันว่าน
หลังมันมันพี่น้องหลังสุดท้ายมาลุ้นกัน
โอ้หลังนี้ อ่าคือในนี้ก็มีจริงๆแต่
บ่เปียกแสดงว่าบ่มี นั่นมีแต่ขี้ดินโอ้ยบ่หมานเลยรอบผมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้ยเนาะ
บอกว่าไอ้ข้าขี่กระเทอะใส่
ไม่ใช่เปล่าอยู่ไสอีกวะ
หมด
เบิดแล้ว
มีแต่พุ่นสะพาน
โอ
โอ้มีแต่สะพาน้อ้าวไปเบิ่งทั้งสะพานดีพี่น้อง
ไป เข้าไปรุ่นสะพาน
ไปลุ้นสะพานกันอ่าฮะ
รุ่นสะพาน
โอ้ไปถ้าไปลุ้นสะพานพี่น้องครับ ไปพี่น้องเข้าบ้านไปเบิ่งอยู่สะพาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านได้ขึ้นอยู่ เดี๋ยวลูกว่าท่านได้ขึ้นโอ้ยน้อง
ไปหันไปหันล้างไปหัน
โอ้ย โอ้ได้หลายเตียวแล้วพี่น้องแต่ว่าไปเบิ่งอยู่สะพานอีก โอ้ยแปดแนวเราเก่านะยามตื่นเช้ามายังมาท่านได้แล้วอยู่
ท่านได้แล้วท่านได้แล้ว
อ่ะ
มีหลายหมองหลายบอนมีหลายหมองหลายบอน
มวนมวนเสื่อนกันไป โอ้มีหลายหมองหลายบอลนะครับ ถึงแล้วพี่น้องเออเอา
ไปเลยไป
รถมันมีคนขับ <laughs> โอ้ยรถมันมีคนขับก็พาคนเลียนมาอ่ะ หมาอย่างพอ ฮะ มาแข่งขม หวานบ่
หวานเนี่ยผมหวาน
โอ้ขมหวานโอ้ยตัวอีกเลย มาแข่งขมกินมาแข่งโอ้ย อยู่นี่มีจันกับรอบบ่พ่อ
นี่จันกับรอบรอบของตาหน่อยดอก
โอ
แต่ว่าเราไม่ดำโอ้งู
้ อุ้ยอุ้ย งูยังล่ะพ่อ
ต้องมาบอกนิ่งๆขึ้นมา
อุ้ยตกใจเบิด
นี่บ่เขา
อืม
ฝนมาตก
ฝนบ่ตกบ่
ฝนตกมันน่ะก็ได้ตัวนี้เด้อ
โอ้ ฝนตกเข้าได้ตัวใหญ่เนาะพ่อมื้อเนาะ
นี่เหรอ
อืม
นี่เนี่ย
ของเฮาเบิดมาพ่อจันนี่
แม่นเบิด
ลั่นบ่พ่อตัวนี้
ลำอยู่
เฮ้ยหลังนี่ลั่นพี่น้อง หลังนี่ลั่น
คือยังเห็นผีงู
ฮะ ไปยังพ่อ
ปลาเป้าแล้วงูแล้วลันมันเลย
โอ้หนูลั่นโอ้
เนี่ย
โอ้หนูกัดสายอ่ะ
บัวมันมา กัดหญ้ามากินเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
มันหลังกันไหม
หนูกัดหญ้ามากินมาถือกไล่ขาเก็ดจันไล่ลั่น <laughs> ไม่ใช่พ่อหัวขวัญอยู่ <laughs> โอ้ย ไป โอ้หนูนี่สำคัญเนาะ เดี๋ยวเด้อเจ้าอ่ะเดี๋ยวหอดหน้าห่างก่อนค่อยสิจัดการเจ้าอ่ะ บ่ลั่นบ่วะ
เมื่อลัน
โอ้บ่ลั่น
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ฮะลั่นบ่พ่อ
บ่บ่
โอ้โอ้ลั่นเบิดเบิดไป
บ่ลัน เบิดแล้ว
เบิด
จะอยู่หุ่น
เหลือแต่อยู่พุ่นโอ้โอ้อยู่พุ่นสองหลังเอา
สองอัน ได้บ่ได้ก็จับไม่กันไม่น่าหรอกบ่
โอ้ได้บ่ได้ก็จับไปสั่นมาเหย้าสั่นนี่พ่อว่าไป
สองผมกูอยู่กับ
ถึงแล้วพ่อไม่ยังพ่อลั่นดีว่าหลังนี่ มีบ่ ฮะ ผมมี <laughs> ลั่นคือเก่าอีกแล้วพี่น้องมันเป็นหนูนะมายันใช่ อืม หนูนี่สำคัญครับพี่น้อง นะครับเอาผมลงไปให้พ่อเจ้าบาทก่อน เบิดไปพ่อรอบพ่อ
บ่บ่บ่สิพาไปเบิ่งหม่องใหม่อีก
บ้าทุเอาพี่น้องตามไปดู <laughs> บ่เบิดไงแต่นี่พ่อว่าเอ้าแต่ว่าบ่เบิดแนวยามเอานำไปเบิ่งว่าได้บ่หรือบ่ได้มื้อนี้นะครับพี่น้อง
มันบ่ บ่เบิดง่ายออก
เอาอีพ่อโต้งแปดแนวเราเก้านะยามเราพี่น้องมื้อนี้
แม่น
ตามไปดูว่าจะมีอะไรให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เราได้ดูกันไปพี่น้อง ไปพี่น้อง
สามหมองสี่หมองแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่หมัน
อ่ะ
แต่ว่าก็ได้กินอยู่
ได้กินอยู่ได้กินอยู่
แต่ว่าก็ได้กินอยู่เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
อ่ะ เออนี่
กูนะ แต่ว่าก็ได้กินอยู่พี่น้องก็บ่หมันพ่อข่อยพาดไปสามหมองสี่หมองแล้วมื้อนี้
เอาได้กินอยู่ได้กิน แต่ว่าหมองสุดท้ายนี่อีพ่อรับประกันมาหมัน
หมัน
อ๋อ
บ่ยังมีอีก
นี่ไป เอา
เอาไปยังคือมาเลี้ยวเข้าบ้าน
เขาบ้านตัวนี้
คือว่าสิพาไป
คือว่าจะพาไปยามป่าคือว่าเขามาบ้าน
ช็อตเด็ดหมองนึง โอ้คุณนี่แม่ถ่ายอยู่
เอาย่ายกระทายไป เอาสวัสดีครับ โอ้เอา มือนี่
มื้อนี้บ่ปานใด
ข้างนอก บ่ปันได้ข้างนอกแม่
แต่พ่อว่ามีช็อตเด็ดอีกอยู่ว่าซั่น
อยู่ไสไป
ไปเบิ่ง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 
พาพี่น้องครับไปเบิ่ง อยู่อยู่พี่แห้งหมานว่าซั่นนี่พ่อว่า <laughs> พาเขามาเบิ่งโอ้ ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวเห็นน้ำหมอกกัน
โอ้ยยินน้ำหมกันซั่นนี่พ่อว่าอ๋อ ปืดฮึบ
เอาพ่อไปเอามาตั้งใส่
มันต้องพูดแล้วแม่นหมดเลย
พี่
ย่า
เชี่ยแม่ เอา
มองนี่หมันคักบัดนี้พี่น้อง
เอา
โอ้
เชี่ย
ยถ้าพออีพอแล้วมามองนี่หมันคัก
เอาพ่อไปเอามาตั้งใส่นี่ตะเหิงเมื่อคืนนี่ติ
พอพอพอไปมาที่ใส่
พี่
ขึ้น
เอา
เอาปา ด
พี่น้องเอ๋ยบัดนี้แม่ยายพ่อกับอีแม่มือนี่
เอาไปตอนไหนอันเจ้าบ่นอนติพ่อ
บัวมาตีสี่
อีบอมาตีสามแล้ว
พ่อลูกนอนใส่พ่อไปลักเอาป่า
โอ้ย พ่อเอ้ยพี่น้องเอ๋ย สุดยอดครับปลาดุกตัวนี้ตัวหมู่บ้านนี่อยู่แต่ว่าปลาคอปลาคอซุ่มนี่ได้มาเมื่อคืนมาพ่อนี่
เมียน
โอ้แต่พ่ออีพ่อแล้วว่าหมานคักหมานแขนมาสั่นแล้ว
เลี้ยงจัง พัก
เอามือนี่คือว่ามัน
เขาบอกอยู่นี่เวลามันจะได้คั่วตัวบัดนี่
ขั้วน่ะพูดละเอาไปบ้านสวน
เอาไป
เอาไปบ้านสวนเลย
บ้านสวนเลยมันยังนำปลา
เอาไปบ้านสวนน้ำค่อยสะดวกสบายมาสั่นเอ้าขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่
กะละมัง
ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินอย่าลืมฝากกดสับตะไคร้ กดกระดิ่งกดติดตามหน่อยนะครับพี่น้องขอบคุณมื้อนี้สิฉลองหนึ่งหมื่นห้าพันคน
ป้า โอ
เบิ้งอยู่นี่
้
โอ้เบิ่งนู่นนี่มาท่านนี่แม่ว่า
ปลานี่ได้นี่ปลาสุดทุ่งเล่น
ปลาสะทงอื
โอ
ม้
นี่ละเพิ่นว่าสิบเรื่องเราเก่าเด้อยามบ่ได้หมองนึงมันหมองนึงนอนนี่ละป้า
แปด อื มพี่น้อง
ดบอกยังมื้อคืน
อันนี้มีแต่ปากกา
ว่านเอาติพ่อนี่
บ่ตายอย่างนี้เดี๋ยวบอกนี่
เก็บบ่
โอ้โอ้
ไต่เอาซื่อๆไปนะเอา
แต่เอาซื่อๆเอา
เบิ้งแน่นี่นะ
อือพี่น้องไต่เอาซื่อๆมาซะ
อืม
ได้ปลาแดกคักมื้อนี้
เอามาเรียกไม่เรียกเอานู่นนี่ใช้เงิน
ปลาแดกแซ่บปลาแดกน้อยอีแม่พี่เอ้า ขอบคุณพี่น้องครับสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้
เรียกมันว่าตายหรอก
จ้า
เจ็บพ้อกันไม่คลิปหน้า ว่าเฮาสิไปรุ่นหยังกันแต่ว่ามื้อนี้สิฉลอง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับพี่น้องไม่เผาได้สิฉลองแบบใดพี่น้องเฮาติดตามคลิปต่อไป
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมามาเอานี่ออกไปนี่